สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนแบบวิชาการกันหน่อยนะคะ ในเรื่องสีสันของแฟชั่นนะคะ ตามกลุ่มที่ครูปูจะมาแบ่งเป็น4กลุ่มด้วยกันนะคะ เราจะได้นำไปใช้ออกแบบเสื้อผ้านะคะ ตามกลุ่มของสีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องสีกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูปูก็นำข้อความนะคะ กลุ่มสีตามแนวนิยมในปัจจุบันนะคะ มีดังนี้นะคะ ครูปูจะแบ่งเป็นกลุ่ม 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ คือ A นะคะ B นะคะ C และ D นะคะ กลุ่มแรกเรียกว่า กลุ่มโมโนโทนนะคะ สีโมโนโทนได้แก่สีอะไรบ้างคะ สีขาว สีเทา สีดำ สีน้ำตาลนะคะ สีกรมท่าก็จัดว่าโมโนโทนเหมือนกันนะคะ สีกรมท่านะคะ เราก็เรียกเป็นสีโมโนโทนนะคะ กรมท่านะคะ ก็เป็นสีเข้มเหมือนกันนะคะ ให้ความรู้สึกยังไงคะ ก็คือขรึม เท่ เรียบ แล้วก็คลาสสิกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสูทสีเข้มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาออกแบบนะคะ เสื้อผ้ากันตามกลุ่มสีนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปกลุ่ม B กลุ่มที่2 กลุ่มที่2 กลุ่ม B นะคะ ก็คือสีพาสเทลนะคะ พาสเทลนะคะ ได้แก่สีเขียวตองอ่อนนะคะ ส้มอ่อน เหลืองอ่อนนะคะ พวกที่ผสมสีขาวไปนะคะ ทำให้สีนั้นดูอ่อนลงนะคะ ให้ความรู้สึกอ่อนหวานนะคะ สีพาสเทล เห็นไหมคะ เวลาเราเห็นคนใส่สีที่แบบ ส้มอ่อนอะไรก็จะดูอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปกลุ่ม C นะคะ กลุ่มที่3 คือกลุ่ม C คือเบรกนะคะ เบรกหมายถึง การนำสีนะคะ อย่างสีแดงนะคะ มาเบรกด้วยสีดำนะคะ สีส้มนะคะ เบรกด้วยสีดำ สีฟ้าก็มาเบรกด้วยสีดำนะคะ สีเขียวนะคะ ใช้สีดำนะคะ เบรกให้สีดู soft ขึ้นนะคะ หมายถึงว่าไม่ให้เข้มเกินไป ก็ใช้สีดำนะคะ ให้ดูเข้ม มาเบรก คือทำให้รู้สึกว่าให้ความรู้สึกเฉี่ยวไม่ธรรมดานะคะ ได้รับการปรุงแต่งแล้วนะคะ เหมือนกับ ใช้สีดำมาเบรก เดี๋ยวเรามาระบายสี ตามกลุ่มสีกันนะคะ ต่อไปก็กลุ่ม D นะคะ กลุ่มสี กลุ่มที่ 4 คือ D นะคะ Contrast นะคะ ก็คือสีตัดกันนะคะ สี Contrast ตัดกัน ก็คือ ฟ้า เขียวกับแดงนะคะ สีเขียวกับสีแดง สีม่วงกับสีเหลืองนะคะ จะให้ความรู้สึกเปรี้ยวนะคะ สะดุดตาแล้วก็ท้าทายนะคะ ความรู้สึกนะคะ จากการที่เราได้ เห็นสีสันนะคะ ให้ความรู้สึกยังไง เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ พอจะจดกันทันไหมคะ นี่นะคะ ตามกลุ่มสี เดี๋ยวครูจะมาอธิบายแล้วก็ระบายสีตามกลุ่มสีให้ชมกันอีกรอบนึงนะคะ กลุ่มสีแรกใช่ไหมคะ monotone นะคะ กลุ่ม monotone เราจะมา เรียนรู้กันนะคะ กลุ่ม monotone นะคะ monotone monotone นะคะ ก็คือกลุ่มสีที่ให้ความรู้สึกเรียบเท่นะคะ คลาสสิกแล้วก็ขรึมนะคะ เดี๋ยวครูก็จะใช้ ช่องตารางนะคะ มา ระบายสีให้ชมกันนะคะ ใช้ กลุ่มสีนี้นะคะ ก็จะเป็น เราใช้ไซส์นี้ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ ครูก็จะมาระบายสีตามกลุ่มสีให้ชมกันนะคะ ยกตัวอย่างสัก 3 สีนะคะ กลุ่มละ 3 สีนะคะ ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ 2 คือ พาสเทล ใช่ไหมคะ พาสเทล ให้ความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวลดูเป็นธรรมชาตินะคะ พาสเทลนะคะ สีพาสเทลนะคะ เป็นพวกสีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อนนะคะ พาสเทลนะคะ เราก็มา ระบายสีกันนะคะ ตามกลุ่มสีนะคะ เขียวอ่อน เหลืองอ่อนนะคะ ส้มอ่อนอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ เพลทนะคะ ทำตารางนะคะ ต่อไปก็เป็นกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 3 คือ เบรกใช่ไหมคะ สีเบรกนะคะ B R E A K นะคะ เบรกนะคะ เราก็มาทำช่องตารางนะคะสำหรับระบายสีเป็นตัวอย่างนะคะ สีกันนะคะ นี่นะคะ เราก็วันนี้สอนเป็นทางการวิชาการกันหน่อยนะคะ เพื่อให้เราได้รู้จักกลุ่มสี แล้วเราก็นำไปออกแบบกันนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 4 นะคะ กลุ่มที่ 4 คือสีอะไรเอ่ย contrast นะคะ สี contrast ก็คือสีที่ตัดกันนะคะ contrast นะคะ C O N T R A S T นะคะ contrast นะคะ คือสีตัดกันนะคะ เราก็จะใช้สีตัดกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ครูทำตารางไว้นะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้ตารางนะคะสำหรับตารางสำหรับระบายสีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสี สี monotone นะคะ สี monotone ก็คือสีดำนะคะ สีดำ ใช้สีดำเป็นสีแรกเลยนะคะ เป็นสี monotone นะคะ เราจะมาระบายสีกันนะคะ เราจะได้นำไปออกแบบเสื้อผ้าได้ตามกลุ่มสีนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดหุ่นนะคะ ใส่เสื้อผ้านะคะ ออกแบบเสื้อผ้าตามกลุ่มสีกันนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกลุ่มสีในแฟชั่นกันนะคะ ว่าเราแบ่งกลุ่มสีเป็นสีโทนไหนกันบ้างนะคะ เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นให้ความรู้สึกอะไรคะ เรียบเท่คลาสสิกนะคะ นี่นะคะเป็นสีโทนกลุ่ม monotone นะคะ สมัยที่ครูปูต้องบอกว่าสาวๆสิเนาะ <laughs> คือจะเวลาไปร้านเสื้อผ้านะคะ จะเดินเข้าหาสีกลุ่ม monotone เลยค่ะ เป็นประเภทที่แบบว่าไม่ชอบสะดุดตานะคะ ชอบใส่แบบสีเข้มๆนะคะ สมัยสาวๆ แต่พอมีอายุมากขึ้นมาก็เริ่มชอบสีสันสดใสลายดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ ความเปลี่ยนแปลงของคนเรานะคะ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ ตามความคิดนะคะ สมัยก่อนนะคะ พอไปซื้อร้านผ้าตัดเสื้อต้องมุ่งไปสีกลุ่ม monotone เลยค่ะ สีเข้มๆเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นที่สะดุดตาอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่เป็นความคิดนะคะ ส่วนตัวนะคะ ต่อไปก็ สีน้ำเงินเข้มนะคะ สีน้ำเงินเข้ม เราใช้สีน้ำเงินสีเขียว เดี๋ยวนะคะครูหาสีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม monotone ต้องออกสีเขียว สีน้ำเงินเข้มนี้ก็ได้นะคะ monotone นะคะ นี่นะคะ สีออกน้ำเงินเข้มๆนะคะ ก็เป็นกลุ่มสี monotone เช่นกันนะคะ นี่เราก็ได้ กลุ่มสี monotone แล้วนะคะ มีสีดำ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะคะ ต่อไปสีพาสเทลนะคะ สีพาสเทลเราจะลงแบบอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนนะคะ ให้ความรู้สึกยังไงคะ สีพาสเทลให้ความรู้สึกอ่อนหวานใช่ไหมคะ นุ่มนวลแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นสีกลุ่ม พาสเทลนะคะ พาสเทล เราไม่ต้องลงหนักนะคะ ลงเบาๆนะคะ เป็นสีที่อ่อนๆนะคะ สีฟ้าอ่อน สีเขียวอ่อนนะคะ นี่นะคะเป็นกลุ่ม เราจะได้นำไปใช้ มีหลักการหลักเกณฑ์ในการออกแบบเสื้อผ้าได้นะคะ ครูปูก็ มาสอนวิธีการ แยกแยะกลุ่มสีนะคะ นี่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สีฟ้าอ่อนก็ได้นะคะ สีฟ้าอ่อนก็เป็น กลุ่ม monotone นะคะ ระบายเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดหนักนะคะ เหมือนการที่นำสีเข้มมาผสมสีขาวนะคะ ก็จะออกได้เป็นกลุ่มสีพาสเทลนะคะ นี่นะคะเป็น สี กลุ่ม พาสเทลนะคะ ให้ความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวล แล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มสีเบรกนะคะ สีเบรกครูปูจะ ต้องแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งหน่อยนะคะ สีเบรกนะคะ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ นี่นะคะ เราจะมาแบ่งครึ่งกัน แล้วก็ระบายสีนะคะ เราจะได้เข้าใจ กันนะคะว่าเป็นไง ส่วนสี contrast นะคะ contrast สีตัดกันมีสีอะไรบ้าง นะคะ contrast ก็คือสีตัดกันนะคะ ตัดกันก็จะดู เดี๋ยวเรามาพูดสีเบรกก่อนนะคะ ให้ความรู้สึกเฉี่ยวนะคะ ไม่ธรรมดาได้รับการปรุงแต่งนะคะ เราจะใช้สีเบรกก็คือสีแดงนะคะ เราใช้สีแดงสดกันเลยนะคะ ใช้สีแดงก่อนนะคะ เราจะใช้สีแดงนะคะ สีแดงเข้มนะคะ นี่นะคะ ระบายสี สีแดงเข้มนะคะ ต่อไปเราใช้สี ดำนะคะ สีดำ เป็นตัวเบรกนะคะ สีดำเป็นตัวเบรก สีดำนะคะ เบรกสีแดงนะ เคยเห็นไหมคะที่ใส่ เสื้อผ้า ลักษณะนี้นะคะ จะดู รู้สึกให้ความรู้สึก เฉี่ยวนะคะ เปรี้ยวเฉี่ยว ไม่ใช่เปรี้ยวนะคะ ดูเฉี่ยวนะคะ ได้รับการปรุงแต่งแล้วนะคะ อันนี้ นี่นะคะ เราก็มา ระบายสี สีดำนะคะ สีดำ สีดำนะคะ ต่อไปก็เป็นสี ฟ้าหรือสีเขียวก็ได้นะคะ เราจะใช้สีเขียวนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ เบรกด้วยสีดำนะคะ คือแทนที่เราจะใส่สีเขียวทั้งชุดใช่ไหมคะ เราใช้สีดำมา เบรกนะคะ ก็จะทำให้ดู เฉี่ยวไม่ธรรมดานะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้สีดำมาเบรกสีเขียวนะคะ ก็จะดูมืดไปเลยทีเดียว <laughs> นะคะ เราก็ลองเลือกสีนะคะ เลือกสี สีม่วงก็ได้นะคะ สีม่วงเดี๋ยวเราใช้กับ มีสีฟ้านะคะ สีฟ้า ใช้สีฟ้านะคะ สีฟ้านะคะ เบรกด้วยสีดำนะคะ เราจะใช้สีดำเป็นตัวเบรกนะคะ ทุกสีเลยนะคะ นี่นะคะ การ ใช้สี เบรกนะคะ ต่อไปสีคอนทราสต์นะคะ สีคอนทราสต์ก็ใช้สีเขียวนะคะ เขียวกับแดงนะคะ ที่ตัดกันใช่ไหมคะ สีเขียวกับสีแดงนะคะ คอนทราสต์ใช่ไหม สีเขียวนะคะ ใช่ไหมคะ สีเขียวนะคะ ครูใช้สีเขียวนะคะ สีตัดกัน แล้วก็สีแดงนะคะ นี่นะคะ สีเขียวกับแดงก็ตัดกันใช่ไหมคะ แล้วก็สี เหลืองกับสีม่วงใช่ไหมคะ สีเหลืองกับสีม่วงนะคะ สีตัดกันนะคะ สีเหลืองกับสีม่วงนะคะ สีม่วง เดี๋ยวนะคะ หาสีม่วงนะคะ ใช้สีม่วงนะคะ เหลืองม่วง แล้วก็สีอะไรอีกคะ นะคะ เราก็ลอง นึกดูนะคะ สีที่ตัดกันนะคะ ครูปูก็ยกตัวอย่างให้สองสีนะคะ พอจะเข้าใจไหมคะ monotone pastel นะคะ break และ contrast นะคะ เราก็นำสีเหล่านี้นะคะ มาออกแบบเป็นเสื้อผ้านะคะ วันนี้ก็มาแบบง่ายๆนะคะ มาแบบ ให้เข้าใจการระบายสีในแฟชั่นดีไซน์นะคะ กลุ่มสีนะคะ เราก็จะได้นำไปออกแบบนะคะ monotone นะคะ สมมุติว่าเราจะทำแบบเสื้อกับกางเกงนะคะ ครูปูจะยกตัวอย่างงานขายแล้วก็ งานที่เป็นทางการทฤษฎีนะคะ ที่เรา ใช้กันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างงานขายนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเข้มหมดนะคะ เราอาจจะ นี้ monotone นะคะ ทฤษฎีนะคะ กับ เดี๋ยวนะคะ ช่องนี้นะคะ งานขายเราอาจจะใช้สีสดขึ้นมาหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้มนะคะ แต่ว่าให้เนื้อสี เข้ม จะอธิบายยังไงเอ่ย นะคะ หมายถึงว่าถ้าเป็นทางการนะคะ สีแบบทฤษฎีนะคะ ที่เราใช้กัน เราจะใช้สี นี้นะคะ ถ้าเป็นสีแบบแนว ทางการทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีนะคะ ทฤษฎี แล้วก็งานขายนะคะ อันนี้งานขายนะคะ ครูปูยกตัวอย่างสี monotone นะคะ monotone นะคะ ถ้าเป็นสีทฤษฎีก็จะเป็นสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะ ดูแบบ ทางการเข้มไปเลยนะคะ ใช้สีเข้มนะคะ แต่ถ้าเป็นงานขายนะคะ เราอาจจะใช้สี สดขึ้นมาได้นะคะ เพื่อไม่ให้ ดูเคร่งขรึมเกินไปนะคะ อันนี้ ทฤษฎีนะคะ ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่นะคะ เราอาจจะออกแบบเป็นเสื้อนะคะ เสื้อกับกระโปรงนะคะ เสื้อสีดำกระโปรงสี น้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะดูทางการนะคะ ดูมืดไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นงานขายนะคะ งานขายเราใช้ สีเขียว งานขายเราใช้ สี ฟ้านะคะ สีฟ้าเข้มนะคะ เดี๋ยวนะคะครูปูเลือกสีก่อนนะคะ ใช้สีเขียวนะคะ เขียวนี้นะคะ เขียวนะคะ นี่ก็ออกโมโนโทนเหมือนกันนะคะ เขียวจะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นงานขายได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ใช้สีดำนะคะ ถ้าเราทำเป็นงานขายนะคะ เราก็ใช้สี น้ำตาลนะคะ นี่ก็เป็นน้ำตาลแดงนะคะ สีก็จะสดใสขึ้นมานะคะ หน้าใสขึ้นมานะคะ ไม่ขรึมเกินไปนะคะ อันนี้คือครูปูยกตัวอย่างให้ เข้าใจกันนะคะ ตามนี้นะคะ วันนี้ครูปูก็มา อธิบายเกี่ยวกับกลุ่มสีให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ หวังว่าจะ นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ จากการ แบ่งกลุ่มสีนะคะใน แฟชั่นนะคะ ใช้เป็นถ้างานขายก็เรา ยกตัวอย่างให้นี้นะคะ เป็นสีที่สดขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเป็นทางการทฤษฎีนะคะ ก็เป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราในคลิปหน้านะคะ เราจะมาออกแบบเสื้อผ้ากันตาม สีสี่กลุ่มนี้นะคะ เราจะมาวาด หุ่นแฟชั่นใส่เสื้อผ้ากันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูปูก็มา แบ่งปันนะคะ ความรู้ด้านแฟชั่นดีไซน์นะคะ เกี่ยวกับ การแบ่งกลุ่มสีนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้รับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ